คือดูนะทุกคนแบบว่า ใหญ่มากจริงๆมีความสุข สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหมยก็จะมาพาไป vlog เนาะไปคาเฟ่แถวปทุมธานี ซึ่งสไตล์คาเฟ่ที่เราไปวันนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเกาหลี minimal minimal ขาวๆ clean clean ใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันเนาะแล้วก็มาตามกันได้นะคะ เขาบอกว่าขนมที่เนี่ยก็คือน่ากินมาก แต่ว่าเหมือนร้านที่เนี่ยเขาจะยังไม่ขายของคาวเนาะจะขายแค่ของหวานแบบขนมเค้กแล้วก็พวกน้ำชาอ่ากาแฟอะไรแบบนี้ ซึ่งคาเฟ่เนี่ยก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ หลังจากที่เรามาก็คือ วันที่เปิดก็คือวันที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมา แต่วันนี้เรามาก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา เราไปเจอกันที่ร้านดีกว่าว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้จะเป็น เค้กช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นเค้กทอมแอนด์เจอรี่ เหมือน มันจะเป็น white chocolate ใช่ไหมเคลือบ แล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนวิปครีม แล้วก็มีแจมเลมอน อันเนี้ย ลงตัวอร่อยเปรี้ยวๆ แล้วนี่เลยชอบมาก คือเป็นคนชอบกินโกโก้ใช่ไหมช็อกโกแลต อันนี้คือเข้มข้นมาก ส่วนอันนี้เป็นกาแฟก็รสชาติเป็นไง
ร้านเนี่ยก็คือไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ ก็เป็นห้อง แต่คือไม่ได้เล็กแหละ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าถ้าคนเยอะเนี่ยก็จะหามุมถ่ายรูปได้น้อยหน่อย เพราะว่ามันจะติดคน ในส่วนของ อาหารคือมีของคาวของหวาน เอ้ยมีแต่ของหวาน ถือว่าอร่อยชอบน้ำโกโก้ที่สุด มุมถ่ายรูปนะ ก็จะมีประมาณ อืม หกเจ็ดมุมจริงๆแล้วแต่เราใช่ไหมว่าเราจะถ่ายมุมไหน แต่นี่ก็ถ่ายมาได้ประมาณหกเจ็ดมุม ร้านค่อนข้างสว่างเลยนะ แต่ว่ามันจะมีผ้าม่านปิดใช่ไหม แบบบางมุมก็ทำให้หน้าเราดำเงี้ย เราก็ต้องเลือกมุมดีๆ หรือไม่ก็ ไปแต่งรูปปรับแสงเอาอีกรอบนึง Location ร้านนะคะ จะอยู่ถนนปทุมธานีสามโคก จะอยู่ในศูนย์ Isuzu Saengfah ใครที่จะมาก็คือลอง search หาใน Google Map ก็ได้ เขาน่าจะปักหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ที่ไปนะ คนก็มาสองเจ้านะ เจ้าละสองสามคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมามาก เนื่องจากว่ามันก็เกรงใจเขาอะเนาะว่าเสียงดังก็ไม่ได้ คือร้านเขาว่าเงียบ เราก็ไม่สามารถพูดอะไรเสียงดังได้เยอะ นี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้วเนาะ คือตั้งแต่ตื่นมาแล้วก็ไปคาเฟ่เลยใช่ไหม แล้วก็ยังไม่ได้หาอะไรกินเลยที่เป็นของคาวแบบว่าหนักท้องหน่อย เดี๋ยวเราจะไปกินยำโคตรยั่วเนาะ ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ ก็อยู่ตรงรังสิตคลองสอง เดี๋ยวเราจะต้องไปลองชิมกัน เพราะว่าดูรีวิวแล้วก็น่ากินอยู่ นี่นะหอยนางรม คือแบบ อืม คือดูนะทุกคน แบบว่า ใหญ่มากจริงๆ แล้วคืออร่อย คือมัน มันแบบมันถึงอ่ะ แบบว่า มันเปรี้ยวด้วย เผ็ดด้วย เค็มด้วย หวานด้วย มันแบบ นัวๆอยู่ในปาก มีความสุข
เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นจ้ะ หมดเป็นที่เรียบร้อย เกลี้ยงทุกจาน ร้านนี้เขามีสูตรปลาร้าด้วยนะสำหรับคนที่กินปลาร้า แต่ว่าเราไม่ได้สั่งใส่ปลาร้ามา
แต่ตอนเย็นเนี่ยร้านยำคนก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเขาเลิกเรียนเลิกงานมากินกัน สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะ เราไปกันสองร้านด้วยกัน ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะไปไหนทำอะไรก็มาดูกันค่ะ บ๊ายบาย